สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราววันพีซ spoil แรกในตอนที่ 1109 กันดีกว่าครับ ในตอนนี้เองเนี่ยบอกไว้เลยว่าผมเดาเอาไว้แล้วแหละว่ามันต้องพีคมากๆอย่างแน่นอน เพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็เป็นตอนที่ทางฝั่งของลูฟี่เองเนี่ยนะครับตัวของเขาเองอ่ะหยิบคิซารุมาแล้วก็บีบจนเลือดกระอักเลยถูกไหมแถมยังเอามืออีกข้างนึงเนี่ยคว้าหัวของแซทเทิลเอาไว้ได้ด้วยอ่ะคือพลังลูฟี่มันดูแบบโหดมากๆแล้วถ้ามันไม่สู้กันสักทีเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเรื่องราวมันจะแบบไม่ได้สนุกออกมาแล้วถูกไหมมันต้องแบบเร่งเครื่องละมึงแบบเกิดมานานขนาดนี้มันก็ต้องซัดกันซะหน่อยนะครับซึ่งแน่นอนในตอนนี้เนี่ยเดือดมากๆจริงๆนะครับเราไปฟังกันเลยดีกว่านะครับผมกับวันพีชในตอนที่ 1109 นั่นเองในตอนนี้เองเนี่ยก็เปิดฉากขึ้นมาต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับที่เป็นเวก้าพังเนี่ยกำลังจะบอกความจริงกับโลกใบนี้นะครับผมแต่ทว่าในตอนนี้เองเนี่ยเปิดฉากมาที่การถ่ายทอดสดของเวก้าพังก็จริงแต่เราจะยังไม่ได้รู้เนื้อความของสิ่งที่เวก้าพังต้องการจะสื่อไปโดยสิ่งที่เรารู้ก็คือไอสิ่งที่เวก้าพังเนี่ยฉายออกมานะครับไม่ใช่ตัวเขาณปัจจุบันแต่เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยได้อัดเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้และมันกำลังถูกฉายไปทั่วโลกโดยเวก้าพังเนี่ยก็ได้บอกกับทุกคนว่าในอีกไม่กี่นาทีเขาจะบอกทุกอย่างให้ทุกคนได้รู้แต่เขาเนี่ยให้เวลาทุกคนเตรียมการกันก่อนนั่นเองนะครับให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวจดบันทึกข้อความต่างๆซึ่งเราก็จะเห็นช็อตผู้คนทั่วโลกเนี่ยกำลังดูเรื่องราวการถ่ายทอดสดครั้งนี้อยู่และเตรียมที่จะจดข้อมูลกับสิ่งที่เวก้าพังกำลังจะพูดออกมาไม่ว่าจะเป็นตัวของมอร์แกนวีวีแล้วก็วาโปเนี่ยก็กำลังตั้งตาดูอย่างใจจดใจจ่อเลยแหละครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมตัดมาจากที่การถ่ายทอดสดก็จะมาที่ฝั่งของ5ผู้เฒ่า5ผู้เฒ่าที่เหลืออยู่เนี่ยก็กำลังดูเหตุการณ์นี้อยู่แล้วก็กำลังสืบหาว่าไอการกระจายสัญญานี้เนี่ยมันถูกส่งมาจากที่ไหนกันแน่แล้วจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่เกาะเอ็กเฮดเลยแหละครับที่ดูเหมือนว่าหลังจากที่ลูฟี่บีบคิซารุไปจนเลือดกระอักเนี่ยคิซารุก็จะไม่ได้รับความเสียหายอะไรเท่าไหร่นะครับและคิซารุเนี่ยก็จะพุ่งมาโจมตีลูฟี่จากหลายทิศหลายทางมากๆแต่ลูฟี่เองเนี่ยก็หลบได้ทั้งหมดนะครับเรียกได้ว่าลูฟี่ร่างเกียร์5ร่างนิกะเนี่ยแม่ง OP จัดๆนะครับผมแต่ทว่าก็ใช่ว่าลูฟี่อ่ะจะ OP อยู่คนเดียวเพราะคิซารุเองเนี่ยสู้กันมาตั้งนานถูกไหมต่อยคิซารุกระเด็นไปหลายรอบเลยแต่คิซารุเองเนี่ยก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะครับอาจจะมีบาดเจ็บบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บแบบมีนัยสำคัญแต่ทว่าสิ่งที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือตัวของแซทเทิลที่ตัวของเขาเองอ่ะก็ถูกลูฟี่โจมตีมาหลายครั้งมากๆแล้วแต่ลูฟี่เนี่ยสงสัยมากๆเลยว่าทำไมโจมตีไปกี่รอบเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับอาการบาดเจ็บใดๆเลยคือคิซารุอย่างเงี้ยสู้กันเสร็จอาจจะมีนอนพักไปบ้างอะไรแบบนี้ถูกไหมมันก็ยังดูเจ็บแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้แต่ตัวของแซทเทิลเนี่ยมันมีความประหลาดอยู่เพราะว่า ลูฟี่จะโจมตีแค่ไหนอะตัวของแซเทิร์นก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่นิดเดียวเลยไม่ได้เหนื่อยไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลยทำให้ลูฟี่ก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วจากนั้นลูฟี่เองเนี่ยก็ได้พุ่งเข้ามาและจัดการทั้งตัวของคิซารุและรวมไปถึงแซเทิร์นโดยคว้าทั้งสองคนแล้วเอามาฟาดด้วยกันนะครับผมเป็นเหมือนเอามาประกบกันเป็นฉาบไปครับผมท่าในชื่อว่า Dawn Symbol หรือว่าฉาบสีขาวนั่นเองนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็ปาทั้งสองคนออกไปไกลๆแต่ทว่าโจมตีไปแล้วอะแซเทิร์นก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรอยู่ดีนะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยก็พุ่งกลับมาสู้กับลูฟี่ได้ต่อเลยโดยที่จะโจมตีไปแค่ไหนอ่ะก็ไม่ได้รับความเสียหายนะครับและกลายเป็นว่าในตอนจบเนี่ยนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างดูจะแย่ลงไปกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าตอนจบในจุดพีคเลยตอนนี้เราได้เห็นการต่อสู้นิดหน่อยแต่การต่อสู้ก็ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรโดยมีคำบอกใบ้มาว่าตัวของแซเทิร์นนั้นไม่ได้รับอาการบาดเจ็บใดๆจากการต่อสู้กับลูฟี่เลยนะครับนั่นแปลว่าลูฟี่ OP ก็จริงแต่คนอื่นก็ OP เหมือนกันนะครับและในตอนจบนะครับผมความเสียเปรียบกำลังจะมาสู่ฝั่งลูฟี่เพราะว่าตัวของแซเทิร์นนั้นได้อัญเชิญ5ผู้เฒ่าที่เหลือมานะครับคนเดียวเองเนี่ยก็หนักแล้วณตอนนี้เอง5ผู้เฒ่าทั้ง5คนได้ปรากฏตัวมาพร้อมกันเลยแหละครับเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปคงต้องรอชมกันในฉบับเต็มนะครับผมแต่ผมมั่นใจเลยว่าเรื่องราวนี้เนี่ยเดือดมากๆอย่างแน่นอนอีกประมาณ5ตอนที่กำลังจะมาถึงถ้ามันไม่ได้ตัดไปยังเนื้อเรื่องอื่นใดๆนะครับผมรับรองว่าเดือดโคตรๆอย่างแน่นอนแต่เราคงต้องรอกันสักหน่อยเพราะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชงดนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ